สวัสดีครับ รีวิวแบบนี้กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวการ์ดพลังแคมปัสในซีรีส์ของคาเมนไรเดอร์ ซีโร่วัน วัน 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 หลังจากที่เรารีวิวไปสมัยนู้น เอ็กเซ นะฮะ แล้วก็ จี โอ เราไม่มีเวลาทำครั้งนี้กลับมาถึง เก้าสิบ แบบด้วยกันโอ้โหปวดหัวมาก วันนี้ซื้อมา หนึ่งแพ็คเราจะได้ซ้ำกี่ใบ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับวู้ฮู้ โอเคซองแรกนะจ๊ะ จะอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ครูเอนโนมาเกียนะฮะ เปิดมาซองแรกก็ได้ปีศาจเลยนะครับ ตัวต่อไป ปุ๊บ อะไรเอ่ย เนโอชิ มาเกียอีกแล้วทุกคน มาเกียอีกแล้ว ซองนี้น่าจะมีโอกาส ที่อาจจะเป็นไรเดอร์ปุ๊บ อะไรเอ่ย เบโรชา มาเกีย มาเกียอีกแล้ว ผ่านไปสามอันยังไม่ซ้ำนะครับแหมอย่าพูดคำว่าไม่ซ้ำทุกช่องพูดไม่ซ้ำไม่ซ้ำสุดท้ายซ้ำฮึบ ผมว่าไรเดอร์ชัวร์ <laughs> ซ้ำซ้ำ ผ่านไปสามอันยังไม่ซ้ำนะครับ ขอไรเดอร์สักตัวหนึ่งก็ยังดีอะนะ เห็นแวบๆ ซีโร่วัน Flying Falcon นะครับผมแบบที่เท่าไหร่เออสักแบบแบบที่แปดโอเคผ่านมาครึ่งทางแล้วหกซองนะ เฮ้ย ไอ้เอ้ย เอาอีกแล้วสองใบแล้วจบที่สองเถอะขอร้อง เห็นชัดปะ ทุกคนนะไปซื้อซองสิบบาทนะ ขอร้องอ่ะ อย่าซื้อเป็นแพ็คอย่าเสี่ยงนะครับหมดหวังแล้วเนี่ย หมด ไอ้ชี้ ผมบอกเลยผมไม่เก็บถึงเก้าสิบพอ แพ็คนี้แพ็คเดียวพอ เชี่ย
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน
แพ็คเดียวพอ ไอ้ ไอ้ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดเถอะพอพอจบเลิกอันเนี้ยซ้ำแน่นอน เนี่ยเห็นไหม โอ้โห นี่มึงซื้อแคมปัสหรือมึงซื้อเกลือวะเนี่ย เราได้มาทั้งหมดสี่ใบนะครับสี่ใบนี้นะครับผมก็คือมีสิบสองซองเราได้มาแค่สี่แบบ จากสิบสองซองมันเป็นไปได้ไงครับทุกคนคือผมพูดกับเพื่อนว่าเชี่ยมันจะได้ซ้ำเยอะหรือเปล่าแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงมือดีไหมล่ะอ่ะเป็นไงล่ะมือดีถ้าลงเซเว่นมาอีกแน่นอนนะครับขอซื้อแบบซองสิบบาทแล้วกันนะสามสี่ซองก็บ้านไปกินเยอะไม่ได้หวานเกินนะฮะก็สำหรับวันนี้เราขอจบการแกะการ์ดสุ่มของแคมปัสซีรีส์คาเมนไรเดอร์ ซีโร่วันไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ